ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกันนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา ถึง ห้า ธันวาคมโอ้ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันนั้น ดีเทลรายละเอียดเรื่องเรื่องดวงชะตานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเป็นสัปดาห์ที่เอ่อครึ่งแรกไม่ค่อยโอเคนักแต่มากลับดีเอาช่วงครึ่งหลังก็คือช่วง เอ่อปลายสัปดาห์แล้วนะครับวันจันทร์และวันพุธพฤหัสสัปดาห์หน้านี้เป็นสามวันแห่งความขัดแย้ง จะมีเรื่องที่หงุดหงิดหรือเป็นชนวนให้คุณนั้นทะเลาะหรือขัดแย้งไม่สบายใจหรือว่าอาจจะไปได้รับคำติเตียนบางอย่างในเรื่องของงาน คุยงานประสานงานไม่ค่อยดีอ่ะ นะครับโดยเฉพาะวันจันทร์และวันพุธเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษดวงคุณจะมาขยับดีขึ้นก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วหนังคนละม้วนเลย สบายใจขึ้นมีความรู้สึกอิ่มเอมมีความรู้สึกเหมือนกับปลดภาระยุ่งยากใจบางอย่าง คือถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมก็อธิบายให้ฟังชัดๆว่าเหมือนกับที่บอกว่าครึ่งแรกไม่ค่อยดีมาดีเอาช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะครับ ดาวมีการขยับย้ายเด่นๆถึงสามดวงดาวศุกร์ย้ายก่อนในวันที่สามธันวาตามมาด้วยดาวอังคารและดาวพุธในวันที่สี่ธันวาคม ซึ่งการย้ายของดาวตรงนี้นั้นอ่านะดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่กับเสาร์ตีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีกันแล้วก็ดาวราหูก็ร่วมตีโกณด้วย ส่วน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นไปได้ตำแหน่งเป็นประนะครับปูปูปะปะเออเหนื่อยหน่อยเล็งไปยังดาวเกตอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหางานให้คนอื่นหรือว่างานคนอื่นนั้นมันเสือกมาเป็นภาระกับเรานี่แหละอืมแล้วเป็นอะไรที่เราก็เลี่ยงยากตามที่ผมบอกไปแล้ว ฉะนั้นจันทร์อังคารพุธพฤหัสสี่วันนี้ไม่ค่อยโอเคนักนะเออวันอังคารยังพอใช้ได้แต่ว่าจันทร์พุธพฤหัสเนี่ยไม่ดีจะมาขยับดีขึ้นก็คือศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสจะ เอ่อรู้สึกมีคนมาถูกใจเราเราพึงพอใจถูกใจเขาอาจจะมีการได้นัดเจอกันหรือคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้ นะครับ ก็เอ่อดาวความรักจริงๆเนี่ยมันคือดาวพฤหัสแต่พฤหัสยังเดินเป็นอริอยู่ นะครับแต่ก็ไม่เสียทันทีเดียวหรอกนะต้องบอกว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนอริตรงนี้ไปอยู่ในเรือนของดาวราหู ชาวกันก็คงไม่ไม่ไปให้ใครเข้ามาหลอกอะไรง่ายๆหรอกผมดูแล้วแหละเพราะชาวกันเองก็มีความหนักแน่นแล้วก็เอ่อเชื่อมีความเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวเองตัวเองอยู่พอสมควรทีเดียวนั่นแหละ นะก็เอาสรุปอย่างเงี้ยว่ามีโอกาสจะมีมาชอบพงชอบพอกัน นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักก็น่าจะเป็นด้วยเงื่อนไขจากดวงดาวเหมือนกันนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับอย่าไปหูเบานะอาจจะมีคนพูดยุแยงหรือว่าเราเองไปฟังอะไรมาแล้วทำให้เราขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักเราก็ได้ก็ขอให้ เอ่ออย่าไปเอาอะไรมาเป็นเรื่องจุกจิกใจมากนักนะครับขอให้โชคดีอย่าลืมนะสัปดาห์หน้าจันทร์พุธพฤหัสไม่ค่อยดีนอกนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี